กินกันเลี้ยงผี เนาะบักเลเซกลอเนาะ ปุ้ยวีระละ บักเลเซกลอบักเลเซกลอ บักเลเซกลออี เลเซกลอเลเซกลอว่าคือ บุเคกลอเลเลว่า บุเคกลอจานนะ ปกมาไว้ได้วิธีจะเล่นอีกครับเปลี่ยนดูเนาะแบบง่ายๆ วิธีการเลี้ยงผีแบบ บุเคกลอบุเคกลอโอ้ยว่า บุเคกลอบุเคกลอไปให้เสร็จบุเคกลอ
อยู่ไหนวะสาวิ
ฮะ ด้วย
เรด้าก็มาด้วย
เรด้าก็มาด้วยธนภูมิโอมาหลายคน วิธีการเลี้ยงผีแบบ ใหม่รุ่นใหม่ อันนี้ใช้แบบ ใครหลายคนที่ยังไม่เคยเห็น บุเคกลาเล่ๆ อุ้ย จานหน้าบุเค บุเค
จะท้อแค่ชาวบ้านเนาะ
บุเคนี่สุดยอด
มาไว้กลาด
ดีมาก
โดดทอดพอพยายาม ที่บุกโอ้โห จานนั้นเลย
เฮเสคือเฮเสคือ ปลาเล็กขี้เล็บเลยที่บ้านนอบลอว่าเฮเสคือใจเปลี่ยนดิ เนาะ ปลาเล็กขี้เล็บเทียบไว้ครับเปลี่ยนดิปลาเล็กขี้เล็บเทียบอ่ะ ลอตี เลอเดว เว้ย ตื่นเลยตื่นเลย ปะเดลจานนะ ปะเดลเลย ให้ถึงนี้ มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ไปละ တနံၤညါအံၤဒီး ပှၤဟဲသဲးကျိးဝဲ ပှၤဟဲသဲးကျိး ပှၤဟဲသဲးကျိးယၤ ဘၣ်သ့ၣ်သုထံၣ်နီတဘျီဘၣ် ယပျးသု ပှၤသဲးကျိးဒီး အါတက့ၢ်ပှၤမၤဝဲဒၣ်လၢ ဆီထိးဧါ အံၤန့ၣ် ပှၤမၤလၢကိၣ် เลี้ยงผีแบบเจ นะ ผีแถวนี้น่าจะกินเจ นี่ <laughs> วิธีการทำเห็นไหม นี่ต้องมี မုၢ်ထီၣ်မုၢ်နုာ်ကလံၤစိးကလံၤထံးန့ၣ် ပှၤမၤဝဲဒၣ် North South East West นะ အိၣ်မုၢ်ထီၣ်မုၢ်နုာ် ကလံၤစိးကလံၤထံး ပှၤဘၣ်မၤဝဲဒၣ် ပှၤဘုခ့သ့ၣ်ကနၤ ဘၣ်ဒွဲၣ်ဒီးပနဲနီၤ အံၤပှၤမၤယၤအံၤ တၢ်ခါပှၤပၢလီၤဒီးထံ ပှၤဒွဲၣ်ဒီးပှၤမၤဒီးကိၣ်
ขนม
ပှၤမၤဒီးကိၣ် โอ้ กินแล้ว တၢ်ဂ့ၤမး ပရံ นี่ใส่ขนม
ขนม
လၢခံန့ၣ် လၢခံန့ၣ် သုမၤပိာ်ခံသ့နၤယၤအံၤန့ၣ် အနဘၣ်မၤန့ၢ်အီၤမုၢ်ထီၣ်မုၢ်နုာ် မုၢ်ထီၣ်မုၢ်နုာ်ကလံၤစိးဒီးကလံၤထံးနီၤ ဘၣ်မၤန့ၢ်ယၤ ဘၣ်မၤယၤအံၤ ပှၤလၢပတဲလၢ ပှၤလၢ လဲၤသဲးဃုာ်သဲးကျိးဝဲမၤလၢဆီလၢတၢ်ဒိၣ်န့ၣ် ပတဲဒီး နကဘၣ်မၤသံန့ၣ် မ့မ့ၢ်ယကန့ၣ် ခီမ့ၢ်န့ၣ် တလိၣ်မၤသံဒၣ်ဘၣ်.
နလိာ်သးဖု
เขาเรียกว่าเลี้ยงเจ้าที่แบบเจ วิธีแบบใหม่ ไม่ต้องฆ่าสัตว์ ไม่ต้องฆ่าอะไร
လိာ်သးဖု
โอ้โห ตัวเล็ก นี่ ဘၣ်မၤန့ၢ်ဒီးတၢ်ဆၢထံ ဒီးပနဲ ဒီးပနဲခုၣ်
လီၤမဲာ်
ပနဲ
นั่นน่ะ เราจะให้ทีละท่าบุรี ทีโกโก้เนี่ย เลยท่าบุ เลยท่าบุ อีไทยบลาเราเนี่ยเป๊ะ
หลังจากนั้นเราก็อธิษฐานนิดนึง ဘၣ်ဃ့ထီၣ်လၢเจ้าที่เจ้าทาง စဲးတမှဲးလီၤဒီးအီၤလီၤ ညီညီဖိလီၤ အီလံ အီလံ နကွၢ် บัวลอยนะ บัวลอย บัวลอย daughter บัวลอยประมาณ บัวลอย บัวลอย
ไม่เท่าเลยเนี่ย
บัวลอย
โอ้ย ယကအီၣ်ဒံးမးလီၤ
နကမၤကွ
ว่ามาเบลอเบลซี่มันได้เนาะ
จะไหนเนาะ
จะนะมาเลย โอ้เต็มเต็ม โอเค แก เว็บแกอะไรก็อะไร อะไรนะอะไรนะ เต็มเต็มไปละ ว้า
อ๋อน่าหน่อยมั้ง เมียชัวเยยาเตียวปะเตไม่อ้อจะเนี่ยวะนะ อี ดูถ่ายวิดีโอสิ
อร่อยมาก ออลีออลี เวียนะ เวียนะ อร่อยนายบอก นัดอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยโอ้โห โอเคนะวิดีโอพระเดชมาแต่ขนาดแต่เบลก็ได้ก็ได้บ๊ายบายโชคเลย